โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอัปเดียนะคะ แล้วก็อัพมนูนด้วยนะคะ ก็ต้องบอกนะคะฟังนะคะ ทุกท่านที่พูดมานะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ท่านประธานด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์ณัฐวัฒน์ว่าที่มนุษย์เงินล้านที่อยู่ในห้องนี้ทุกท่านเลยนะคะ ก็ชื่อลินยรัตน์ช่วยมยุราพันธ์นะคะโคลินี่นะคะ ตอนนี้ก็ตำแหน่งแพลทินัมนะคะ Star นะคะ ผู้เปิดโอกาสให้กับลินนี่นะคะ ก็คือคุณณัฐมนนะคะ พัทรจิรนนท์นะคะ ไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้นะคะ กดหัวใจรัวๆนะคะ ให้กับนะคะ พี่นัทของเราหน่อยนะคะ โอเคนะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ <laughs> ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะทำไมนะคะ วันนี้นะคะทำไมต้องตัดสินใจนะคะ ขึ้นสโมสรแพลทินัมนะคะ วันนี้ลินนี่ขอแชร์นะคะ เรื่องราวของตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าทำไมนะคะลินนี่ถึงตัดสินใจนะคะ ขึ้นแพลทินัมนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าลินนี่นะคะ โดนกดดันนะคะ โดนกดดันนะคะ จากนะคะ downline นะคะ โดนกดดันจาก downline นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่กดหัวใจรัวๆเข้ามานะคะ โดนกดดันจาก downline นะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยนะคะ น่าจะพอรู้นะคะว่า downline ลินนี่เนี่ยนะคะ ขึ้นแพลทินัมเนี่ยนะคะ โดยใช้ระยะเวลาเนี่ยแค่ 20 วันเท่านั้นเองนะคะ แค่ 20 วันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากนะคะ กดดัน upline ไปวันๆนะคะ เมื่อไหร่จะขึ้นนะคะ ปิดคนได้มาปิดคนได้ไหมนะคะทำอะไรอยู่เนี่ยนะคะ กดดันลินนี่อยู่แบบเนี้ยนะคะ ก็นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่ากดหัวใจรัวๆนะคะ ให้กับ downline กิตติมศักดิ์ลินนี่หน่อยนะคะ โค้ชสวนนะคะ โค้ชสวนนะคะ <laughs> กดดันลินนี่ไปวันๆจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเพอแก่ๆแล้วนะคะ รีบขึ้นนะแต่บอกไว้เลยนะคะ <laughs> โอเคนะคะลินนี่กับโค้ชสวนเนี่ยนะคะ เป็นเพื่อนกันนะนะคะ downline นะคะ อย่าไปกดดัน upline แบบนี้นะคะ อย่าไปกดดัน upline แบบนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยลินนี่จะบอกนะคะว่าเป้าหมายเนี่ยโคตรสำคัญเลยนะ นะคะ ในการขึ้นตำแหน่งแพลทินัมของลินนี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงนะคะ ทุกท่านนะคะนะคะตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดีนะ คือต้องบอกเลยว่าในช่วง 1-2 เดือนของลินนี่เนี่ย มันต้องบอกเลยว่าเป้าหมายเนี่ยมันไม่รุนแรงนะคะ มันไม่ได้อยากมากพอนะคะ ต้องเรียนแบบนี้ว่าบริษัทเดิมเนี่ยนะคะ ที่อัพมนูนพูดให้ลินนี่ฟังเนี่ยนะคะ ว่าที่ลินนี่เนี่ยนะคะ รับรายได้กับน้องชายเนี่ยนะคะ เกือบ 20 ล้านเนี่ยนะคะ บริษัทนั้นเนี่ยนะคะเขาไม่ได้โฟกัสที่คุณวุฒิ นะคะไม่ได้โฟกัสที่คุณวุฒิเขาโฟกัสที่รายได้ คุณวุฒิเนี่ยนะคะ คุณจะ ขึ้นตอนไหนก็ได้ 3 ปี 10 ปีก็ได้ เขาสามารถสะสมคุณวุฒิได้นะคะ ซึ่งเราอาจจะแบบเหมือนกับว่าแบบ มันอาจจะแบบติดภาพนั้นมานะคะ พอมาอยู่ที่เนี่ยนะคะ เราก็เลยไม่ได้โฟกัสที่คุณวุฒิเราโฟกัสที่รายได้ เอ๊ะ ช่วงแรกๆเราก็อุ่นใจเออไม่เป็นไร รายได้ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ ไม่ได้นึกถึงเรื่องเป้าหมายนะคะ แต่นะคะต้องบอกเลยนะคะว่า พอเราเนี่ยนะคะคือทุกท่านเนี่ยจะเห็นนะคะว่าทีมเราเนี่ยทำไมนะคะโพสต์จังเลยไอ้รายได้เนี่ยขึ้นไปในเฟซบุ๊กเนี่ยโพสต์จังเลยนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันติดมาจากบริษัทเดิมนะคะแต่ตอนนี้นะคะพวกเราก็ปรับตัวนะคะไปตามกฎนะคะของบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่โพสต์รายได้อีกแล้วนะคะก็นะคะเดี๋ยวหลายๆคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมทีมนี้นะคะโพสต์จังเลยรายได้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าที่เก่าเนี่ยนะคะเขาโฟกัสเรื่องรายได้นะคะเอารายได้มาแข่งกันนะคะใครมีรายได้เยอะเนี่ยนะคะแข่งกันเรื่องรายได้นั่นเองนะคะแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า เป้าหมายเนี่ยจริงๆเป้าหมายของลินนี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแบบจริงจังเนี่ยนะคะตอนที่ลินนี่ไปฮ่องกง นะคะก็ลินนี่ไปสัมผัสนะคะไปสัมผัส ผู้บริหารของเรานะคะทั้ง3ท่านนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันอบอุ่นนะคะแล้วก็จริงใจนะคะคือลินนี่ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะคือไปฮ่องกงและที่สำคัญนะคะไปสัมผัสนะคะรุ่นพี่ของเรานะคะขึ้นตำแหน่งนะคะขั้นต่ำที่ไปนะคะแพลทินัมทั้งหมดเลยแล้วตัวเราเองเนี่ยนะคะเป็นคนเดียวนะที่ยังเป็นตำแหน่ง Double Gold Star นะคะที่ไปนะคะ แล้วเราก็ไปสัมผัสนะคะว่า ทุกคนเนี่ยนะคะเก่งเก่งมากๆเลยนะคะผู้นำของเราแต่ละคนเนี่ยนะต้องบอกเลยนะคะว่า ทุกคนเนี่ยมีความเก่งแล้วก็โดดเด่นเนี่ยนะคะไม่เหมือนกันเลยนะคะแตกต่างกันแล้วก็ทุกคนเนี่ยสุดยอดมากๆและพอลินนี่นะคะกลับมาจากฮ่องกงเท่านั้นนะคะมันมีความรู้สึกนะคะว่าอยากสำเร็จให้บอสภูมิใจ นะคะมันมีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะพอเราไปสัมผัสพอเราได้ไปอยู่นะคะที่ฮ่องกงเนี่ย3วันเนาะนะคะแล้วก็ไปสัมผัสนะคะก็คือแบบ ทีมสปาร์ตันนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะเรากลับมาเรามีพลังนะคะเรารู้สึกว่าอยากสำเร็จอะอยากสำเร็จให้บอสภูมิใจนะคะนะคะมันก็คือพูดได้ว่ามันก็เลยแบบคือมันคิดขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะลินนี่อยากนะคะกลับมาปุ๊บเนี่ยนะคะอยากสำเร็จนะคะเป็นแบบอย่างให้ทีม อยากสำเร็จเป็นแบบอย่างให้ทีมวันนี้นะคะเรา motivate ทีมทุกวันเลยนะคะต้อง moving up นะต้องสำเร็จนะ นะคะต้องไปต่อนะ แต่ตัวเองเนี่ยนะคะยังอยู่ที่เดิมอะ double นะคะ คือ double gold star เนี่ยนะคะ3เดือนนะคะ มันมีความรู้สึกว่า feel มันไม่ถึงนะการที่เราแบบเรา motivate ทีมงานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะลินนี่ก็เลยตัดสินใจนะคะเคลียร์ตัวเองเนี่ยแบบเด็ดขาดนะคะ พอเราเคลียร์ตัวเองแบบเด็ดขาดเราต้องสำเร็จเด็ดขาดเนี่ยนะคะ วิธีการเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนทุกท่าน นะคะต้องบอกเลยว่าใน1เดือนเนี่ยนะคะลินนี่วิ่งแบบคือพูดง่ายว่านั่งไม่ติดเลยนะคะแล้วยิ่งนะคือยิ่ง 2-3 วันเนี่ยสุดท้ายเนี่ย นั่งไม่ติดเลยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าลินนี่ขาดอยู่8,000 PV เนาะเชื่อไหมคะ คือพอเป้าหมายของเราเนี่ยมันชัดเจนเนี่ย คุยกับคนหนึ่งคนเนี่ย 2-3 รอบ ตอนแรกๆเนี่ยเราจะคุยหนึ่งคนเนี่ยอ๋อพี่ยังไม่พร้อมนะลินนี่เดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนนะนะคะเดี๋ยวพี่ขอตัดสินใจนะลินนี่โอเคไม่เป็นไรพี่แล้วก็หายไปเลยเนอะไหมคะแต่พอเป้าหมายเราชัดเจนนะคะเช้าปุ๊บยังไม่ตัดสินใจนะคะไม่เป็นไรพี่ตอนเที่ยงโทรอีกนะคะพี่มันดีมากเลยนะสินค้าเนี่ยตอนนี้มันมีโปรโมชั่นนะพี่ไม่ได้นะพี่มันต้องดูแลพี่ต้องดูแลสุขภาพนะ ตอนเย็นโทรอีกพี่นะคะมันเหลือวินาทีสุดท้ายแล้วนะพี่มันอารมณ์มันเป็นแบบนั้นน่ะนะคะคือเป้าหมายเราไม่ได้ต้องได้นะคะ แล้วรายชื่อก็ไม่รู้มาจากไหนมันผุดขึ้นมาในหัวว่าเราต้องคุยกับใครเราต้องไปหาใครนะคะนี่แหละนะคะพอทุกอย่างนะลินต้องบอกเลยว่า คือ ทุกตำแหน่งนะคะที่ผู้นำของเราขึ้นเนี่ยโคตรมีคุณค่าเลยลินนี่จะบอกแบบนี้เลยนะพอเราขึ้นตำแหน่งปุ๊บโอ้โหมันสุดๆจริงๆเลยนะในการวิ่งแพลทินัมของลินเนี่ยนะคะต้องบอกเลยนะว่าเพราะอะไรนะคะเราต้องผ่านคำปฏิเสธเนี่ยมาไม่รู้เท่าไหร่ นะคะบางคนเนี่ยเจอปฏิเสธ3คนเนี่ยก็ไม่เอาแล้วท้อแล้วลืมเป้าหมายไปแล้วอะนะคะแต่วันนี้ลินนี่จะบอกเลยนะคะว่านะคะ เราจะเจอคนเนี่ยอยู่2ประเภทเท่านั้นบนโลกใบนี้นะคะ สนใจกับไม่สนใจเอาด้วยกับไม่เอาด้วยนะคะในเมื่อวันนี้เราเจอคนไม่สนใจลินนี่ก็เน็กค่ะไม่สนใจค่ะเพราะวันนี้เป้าหมายของเราเนี่ย มันรุนแรงอ่ะมันไม่ใช่แบบเอ้ยพอไม่เอาปุ๊บไม่เป็นไรค่ะนะคะลินนี่ก็ไปต่อค่ะไปหาคนที่สนใจค่ะคนที่ yes ค่ะคนที่ say yes กับเราเท่านั้นค่ะนะคะคือลินนี่จะบอกว่าทุกคนเนี่ยนะคะอดทนรอความสำเร็จตรงนี้ได้ไหมคะในเมื่อวันนี้เราเจอคำปฏิเสธไม่สนค่ะนะคะในเมื่อเป้าหมายเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่มันชัดเจนนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะวันนี้นะคะแค่เราอดทนรอความสำเร็จให้ได้เหมือนผู้นำของเรานะคะเขาก็อดทนรอความสำเร็จนะคะเพื่อเป้าหมายของเรานะคะวันนี้ใครที่อดทนรอความสำเร็จตรงนี้ได้ใครที่ทนคำปฏิเสธได้กดหัวใจรัวๆให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมคะ เพื่อเป้าหมายของตัวเองนะคะกดหัวใจรัวๆให้กับตัวเองได้ไหมคะว่าวันนี้ต่อให้ฉันเจอคำปฏิเสธเท่าไหร่ก็ตามนะคะมันไม่สะทกสะท้านเป้าหมายของเรานะคะถ้าเป้าหมายเรารุนแรงเนี่ยยังไงเนี่ยนะคะเราก็ สู้สุดใจอะนะคะเหมือนที่ลินนี่บอกไม่ได้นะคะไม่ได้ต้องได้เท่านั้นนะคะแล้ววันนี้นะคะลินนี่ก็ต้องบอกเลยว่า Platinum Star ของลินนี่เนี่ย มันคือทางผ่าน นะคะ เป้าหมายสูงสุดของลิเนี่ยก็คือ Diamond นะคะเพื่อนำทัพนำทีมพาทีมงานที่น่ารักของลินี่เนี่ยนะคะ ไปประสบผลสำเร็จแล้วลินี่ก็จะรับรายได้เนี่ยนะคะทุกคนเนี่ยเดือนละ10 ล้านนะคะต้องบอกเลยว่าทีมงานลินี่ทีมฮีโร่ออนไลน์ของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยนะน่ารักมากแล้วก็ครอบครัวนะคะ The Star Richie ของเราเนี่ยนะคะอบอุ่นนะคะลินี่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะที่กำลังลังเลสงสัยว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยมันใช่หรือเปล่านะคะ คือลินี่จะบอกว่าลินี่เคยผ่านธุรกิจ network มาแล้วเนี่ยนะคะรับรายได้มาเกือบ20 ล้านเนี่ยจากที่อื่นเนาะก็คือที่นั่นเราก็เคารพแล้วก็ศรัทธานั่นแหละทำให้เราประสบมาถึงวันนี้ได้นะคะแต่วันนี้ลินี่จะบอกว่าที่เนี่ย คือด้วยความที่เราเนี่ยมีประสบการณ์เนาะในเรื่องนี้มาแล้ว วันนี้ลินี่เข้ามาแค่เดือนเดียวเนี่ยลินี่รู้เลยว่าที่นี่คือของแท้ นะคะคือทุกคนจะรู้นะคะเวลาที่เราเคยเจอเนี่ยของจริงกับของปลอมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ที่นี่ลินี่การันตีให้ทุกท่านรู้เลยนะว่าที่เนี่ยคือของจริงอ่ะ คือทุกคนคือมืออาชีพเปิดตัวมาแค่7 เดือนก็จริงนะ แต่ทุกท่านรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยคือที่สุดเลยนะคะตั้งแต่ท่านประธานเลยนะคะคือต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ มี เขาเรียกเป็นมืออาชีพ มีประสบการณ์เกี่ยวกับ Network Marketing โดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยนะว่านะคะเข้ามาเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงนะท่านประธานมีประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับ Network โดยตรงนะคะอันนี้ลินนี่แบบแล้วก็มีความจริงใจนะคะทุกวันนี้นะคะ อยู่เหมือน upline เราเลยอะ ดูแลแบบอย่างใกล้ชิดนะคะลินนี่แบบโคตรน่ารักเลยอะนะคะท่านประธานของเรานะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็สิ่งนะคะที่ลินนี่แบบอยากสำเร็จนะคะแบบ คือไม่รู้จะพูดยังไงลินนี่อยากสำเร็จเพื่อคนที่เรารัก นะคะลินนี่รู้เลยว่าพ่อกับแม่ลินนี่นะคะ อยู่รอลินนี่ได้ไม่นานนะคะเพราะตอนนี้ตัวท่านเองเนี่ยก็อายุ50นะคะ60นะคะจะ70แล้วอะนะคะท่านรอลินนี่ได้ไม่นานอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครนะคะที่นะคะมีคนที่เรารักอยู่ นะคะมีคนที่เรารักอยู่อะบางทีอะวันนี้ตัวเราเนี่ยนะคะอาจจะอยู่ยังไงก็ได้นะคะกินอะไรก็ได้อยู่บ้านแบบไหนก็ได้นะคะแต่วันนี้นะคะคนที่เรารักเนี่ยกำลังรอเราอยู่นะคะกำลังรอความสำเร็จของเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทุกคนนะคะรีบสำเร็จนะคะให้ทันคนที่เรารักนะคะวันนี้ลินนี่ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกคนนะคะที่กำลังวิ่งกำลัง moving up ตำแหน่งนะคะเพื่อไปสู่เส้นชัยของเรานะคะวันนี้นะคะเรามีระบบที่มันครบแล้วเนี่ยนะคะเราก็แค่เอาระบบนะคะเข้าระบบนะคะ คือมันไม่ยากลินนี่จะบอกว่าที่ The Star Richie เนี่ยนะคะ คือ มันคือขนมอะนะคะมันคือแบบมันไม่ได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราก็แค่เรียนรู้นะคะวันนี้เรามีนะคะทีมสปาร์ตันนะทีมสปาร์ตันที่ เก่งอยู่แล้วนะคะสามารถช่วยพวกเราได้อยู่แล้วนะคะต่อให้วันนี้เราไม่เก่งไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ได้มาอยู่บริษัทที่เป็นมืออาชีพได้มาอยู่กับบุคคลที่นะคะเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะตัดสินใจเด็ดขาดสำเร็จนะคะก็วันนี้เป้าหมายลินี่เดือนนี้นะคะขึ้นเพอเท่านั้นค่ะนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะก็นะคะ
โอเคนะครับทรงพลังมากๆเลยนะครับโค้ชลินนี่นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับต้องมีเป้าหมายที่รุนแรงนะครับแล้วก็การตัดสินใจสำเร็จนะครับเพื่อเป็นต้นแบบของทีมงานนะครับ ทรงพลังมากๆนะครับขอหัวใจรัวๆให้กับโค้ชลินนี่นะครับเดือนนี้นะครับ Pearl Star แน่นอนนะครับมั่นใจนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับผม นะครับ โอเค นะครับ ไปต่อนะครับ นะครับท่านสุดท้ายในเช้านี้นะครับก็เป็น Sapphire Star นะครับ Q1 นะครับคุณสมบัตินะครับก็คือเป็น Star ขึ้นไปและอยู่ในสถานะ Active นะครับ มีลูกตรงเป็น Star Active เนี่ยขึ้นไปนะครับซ้าย3ขวา3นะครับลูกตรงนะครับแล้วก็มีคะแนน balance เนี่ย 200,000 คะแนนนะครับมีแพลตินัมนะครับซ้าย1รหัสขวา1รหัสนะครับเป็นสายงาน Direct Sponsor นะครับก็เดือนที่ผ่านมานะครับเรามี Sapphire Star Q1 นะครับเกิดขึ้น1รหัสนะครับ ท่านเป็นใครนะครับท่านบุคคลท่านนี้นะครับก็จบแพทยศาสตร์จากมหาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็ทำงานวิชาชีพแพทย์เนี่ยนะครับมา20 ปีเต็มๆนะครับ ประสบการณ์ด้านเครือข่าย25 ปีนะครับ แล้วก็ทำแบบเต็มเวลานะ15 ปีนะครับรับรายได้จากธุรกิจเครือข่ายมากกว่า30 ล้านบาท ปัจจุบันนะครับตัดสินใจเลือก The Star Richie ทำ The Star Richie แบบ full time เต็มเวลานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเป็น คุณวุฒิ Sapphire Star Q1 นะครับขอหัวใจรัวๆให้กับนายแพทย์บุญยฤทธิ์นะครับสุวิชัยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอัปเดียอัปมนูน
ครับสวัสดีครับพี่หมอครับ
ครับ ก็สวัสดีท่านประธานและผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ไม่ใช่ว่าที่หรอกนะครับก็น่าจะเป็นมหาเศรษฐีเงินล้านกันทุกคนเลยครับผม วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาแบ่งปันไม่ได้มาเขาเรียกว่ามา มาแบ่งปันเรื่องแนวคิดธุรกิจอะนะก็มาแชร์เรื่องของตัวเองแต่สั้นๆนะฮะเขาให้พูด20นาทีผมว่าผมพูดได้แค่10นาทีนั่นแหละนะครับ เรื่องตรงนี้ก็น่าจะ10นาทีแต่มีนิทานจะมาเล่านะโอ้ฟังตอนหลังนะขอเล่านิทานให้ฟังนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะผมฟังลินดี้เมื่อกี้เนี่ยก็เข้าใจธรรมชาติธุรกิจอันนึงนะสำหรับพวกเราทุกคนนะครับว่าถ้าวันนี้เราต้องการความสำเร็จเราต้องเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจนี้นะมีหลายคนมาบอกเราว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่เราจะต้องเจอคำปฏิเสธ อันนี้เราฟังเสร็จเราก็จะรู้สึกว่า เข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่เหนือกว่าความเข้าใจก็คือเราต้องไปเจอเองนะเราต้องไปทำเราต้องไปคุยแล้วเราเจอเองแล้วเราถึงจะรู้ว่าอ๋อเรารู้สึกยังไงนะแรกๆเราก็จะรู้สึกแบบไม่มั่นใจรู้สึกแบบ หลายอย่างนะฮะเขาเรียกว่าเสียเซลล์เสียเซลล์นะครับแต่เชื่อผมเถอะทำไปบ่อยๆทำไปบ่อยๆหน้าเราก็จะเริ่มเป็นยังไงฮะหน้าเราก็จะเริ่มแบบ ชาหน้าเริ่มชานะฮะหลังจากที่เราหน้าเริ่มชาแล้วนะอันนั้นแหละคือจุดที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจนี้นะว่าเป็นธุรกิจที่เราเจอคนปฏิเสธเราอาจจะเจอทีมงานนะครับ บางคนเข้ามาตื่นเต้นนะฮะอาจจะตื่นเต้น 2-3 วัน 1 อาทิตย์หลังจากนั้นก็แผ่วไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกตินะอยากให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าเราต้องการความสำเร็จเราก็แค่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้แหละนะครับแล้วก็เกาะติดบรรยากาศแบบนี้แหละนะครับเกาะติดไปเรื่อยๆนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับเราก็จะพัฒนาแนวความคิดหรือสิ่งต่างๆแล้วเราก็ออกไปลงมือทำ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับอันนี้ผมอยากให้กำลังใจตรงนี้นะครับแล้วสิ่งสำคัญมากๆนะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมมองอย่างนี้ฮะว่าวันนี้ ผมเข้ามาในธุรกิจ The Star Richie เนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมต้องการจริงๆนะครับ ผมต้องการรายได้แบบ Passive Income อะ ต้องการรายได้แบบ Passive Income จริงๆอะนะครับแล้วก็เราก็มีประสบการณ์เนาะในการทำธุรกิจเครือข่ายมา 20 กว่าปีเนี่ยมันก็มีอะไรหลายอย่างที่เราเผชิญมานะครับเพราะนั้น อีกครั้งหนึ่งอ่ะที่เราจะกลับคืนสังเวียนเนี่ยเราก็ต้องมองหาธุรกิจที่ โอ้โหธุรกิจเครือข่ายที่มันจะต้องครบองค์ประกอบแล้วสิ่งแรกที่ ผมให้ความมั่นใจสุดๆเลยนะก็คือ ผมอ่ะมั่นใจท่านประธานดร.เกียรติศักดิ์วงศ์ทิพย์พันธ์ผมจะใช้คำพูดเนี้ย เนื่องจากผมรู้จักมาก่อนแต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรมากนะแต่โดยสรุปนะประสบการณ์ของท่านและสิ่งที่ผมติดตามงานของท่านเนี่ยผมใช้คำว่าเราเจอคนจริงคนที่ตั้งใจคนขยันคนมีวิสัยทัศน์แล้วเป็นคนที่เขาเรียกว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยท่านประธานเป็นน้ำดีเลยแหละเอางี้แล้วกันเป็นน้ำดีเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดสำคัญมากๆครับถ้าเกิดว่า ผู้บริหารเจ้าของเป็นแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าไม่ว่าจะเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยมันจะกลมกล่อมแล้วมันจะทำให้เราสามารถที่จะทำธุรกิจนี้ให้เกิดรายได้แบบ passive จริงๆนะสำหรับผมนะผมก็อายุก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่า passive สัก20ปีนี้ผมก็โอเคแล้วล่ะไม่ต้องไปชั่วลูกชั่วหลานแล้วที่เหลือเขาไปหาเอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมต้องการเพราะนั้นวันนี้ ผมเลือกนะผมมองหาไงผมถึงพูดหลายครั้งว่าผมมองหา ถ้าเราเป็นคนมองหาเราจะมองเห็นแล้วเรามองเห็นเราก็ต้องจับโอกาสนี้ให้สุดๆเลยนะครับแล้วผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมมองว่าวันนี้นะครับเราอยู่ในจังหวะเหมือนที่ลินนี่พูดเมื่อกี้นะครับว่าเราอยู่ในจังหวะเวลาของบริษัทที่เขาเรียกว่า เป็นรุ่นบุกเบิกนะเป็นรุ่นบุกเบิกแล้วเราอยู่ใน1ปีแรกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะมันไม่ใช่เงินแสนนะมันเป็นเงินล้านนะแล้วมันไม่แค่ล้านเดียวด้วยมันอาจจะเป็น3ล้าน5ล้าน10ล้านก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันว่าเราอยู่ในจังหวะโอกาสที่มันดีขนาดนี้นะเพราะนั้นถามว่าเป้าหมายในการทำธุรกิจของผมอ่ะผมถึงบอกว่าในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยผมชัดเจนนะ เป้าหมายชัดเจนแล้วเราก็จะมีเนื้องานที่มันชัดเจนฮะมันมีเนื้องานส่วนตัวมันมีเนื้องานทีมมันมีเนื้องานระบบมันมีเนื้องานองค์ทั้งหมดที่เราจะต้องทำ ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนเนื้องานต่างๆมันจะออกมา นะครับมันจะมีอะไรให้เราทำเยอะแยะเลยเราจะยุ่งที่เราจะทำทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นสิ่งที่ผมขยับมาในเดือนที่แล้วผมอยากจะแบ่งปันว่าการขยับมาขึ้นตำแหน่ง Sapphire ในเดือนที่แล้ว มันก็เป็นอะไรที่เราได้ถักทอเครือข่ายและเราก็ทำต่อเนื่องเหมือนอาจารย์ณัฐวัฒน์บอกอะถักทอเครือข่ายทำต่อเนื่องสม่ำเสมอไปทำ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 แล้วเราก็จะค่อยๆที่จะค้นหาเจอผู้นำแล้วเราก็จะ ร่วมกันตั้งเป้าหมายกับผู้นำแล้วเราก็เดินหน้าไปด้วยกันความสำเร็จเราก็จะมาพร้อมกับผู้นำแต่ขอย้ำว่า จะเป็นผู้นำที่เขาปรับจูนตัวเองเปลี่ยนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อประสบความสำเร็จ ผมขอบอกงี้เลยนะแม้กระทั่งปัจจุบันนี้มันก็ผมตัวผมเองก็จะมีทีมงานหลายๆคนเนี่ยที่เขามีความเป็นผู้นำเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะเรามาอยู่ใน The Star Richie นะฮะถ้าเราต้องการความสำเร็จที่ The Star Richie นะครับเราจะต้องเขาเรียกว่าทิ้งหัวโขนสำหรับผมเนี่ยผมทิ้งหัวโขนแล้วผมก็ เติมทุกอย่างนะฮะเขาเรียกว่า ศึกษาระบบของ The Star Richie ศึกษาระบบ3 4 5ปรึกษาหารือกับ upline อัพเดียอัพมนูส่วนที่ผมทำนะแล้วผมรับข้อมูลจากอัพเจนนะโอ้ลืมไปถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมพูดมันตะกุกตะกักนะลืม ไม่รู้พูดไปอย่างฮะเมื่อกี้ฮะลืมผู้เปิดโอกาสอันยิ่งใหญ่ฮะ คุณชัยนรินทร์โชโตอัปเจนของเราลืมตื่นเต้นเห็นไหมตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับพูดตะกุกตะกักเลยนะครับ เพราะนั้นวันนี้นะการที่เราจะประสบความสำเร็จก็ไม่มีอะไรมากก็คือทำไปด้วยเรียนไปด้วยฮะเรียนไปด้วยทำไปด้วย ทำไปด้วยเรียนไปด้วยปรึกษาคนสำเร็จปรึกษา upline ที่อยู่ในบรรยากาศเคล็ดลับมันมีอยู่แค่นี้พอเราทำเยอะๆวิธีการทำงานเราก็จะพัฒนาแต่สิ่งสำคัญเราจะต้องพัฒนาสะสมเขาเรียกว่าแนวคิดในการทำธุรกิจนะเป็นคนที่มีพลังใช้คำว่าพลังบวกตลอดเวลามีความกระตือรือร้นมีความตื่นเต้นเป็นคนที่เกาะติดเป้าหมายของตัวเองอันนี้คือสิ่งสำคัญที่อยากจะแชร์ให้เราฟังนะครับแล้วสุดท้ายจะเล่านิทานให้ฟังเพราะว่าผมเคยฟังเมื่อประมาณสักเกือบน่าจะเกือบ10 กว่าปีแล้วล่ะ15 ปีแล้วมั้ง เป็นนักธุรกิจของไต้หวันจริงๆมันเป็นเรื่องที่เขาก็คุยกันมาแล้วแหละแต่ผมจะเล่าให้ฟังไม่รู้ใครเคยฟังหรือยังฮะนกตัวละล้าน ใครเคยฟังมั้ยฮะนกตัวละล้าน อยากจะแบ่งปันนิทานเรื่องนกตัวละล้าน
อยากฟังแล้วพี่หมอ
นกตัวละล้านนะเป็นอะไรที่ผมว่านะ มันพิสูจน์ออกมาว่าจริงๆอ่ะ Binary 4.0 เนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะถ้าเราเข้าใจ เราฟังนิทานเรื่องนกตัวละล้านได้นะโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เอางี้มันก็จะมีเศรษฐีคนหนึ่งนะครับ เขาอยู่ในตลาดนะ เขาอยู่ในตลาดนะครับโอ้ยเขาบอกออกก่อนค่ะไม่ได้ฟังเรื่องนกตัวละล้านแล้ว <laughs> แซวแซวแซวนะครับ เขาอยู่ในตลาดแล้ววันหนึ่งเขาอยากจะได้นก เอามาเลี้ยงฮะเขาก็เดินเข้าไปในตลาดใช่ไหมฮะเขาก็ไปเจอร้านนกตัวหนึ่งปรากฏว่ามีนกตั้งตัวละตัวไม่กี่บาทนะแล้วมีนกตัวหนึ่งฮะเขาเขียนป้ายบอกว่านกตัวนี้ตัวละหมื่น นกตัวละหมื่นอัพเดียวว่านกตัวละหมื่นเนี่ย อัพเดียวว่าเขาซื้อไหมอัพเดียว
นกตัวละหมื่นนะครับ
ต
คิดเยอะแล้วนะ
ัวละหมื่น ซื้อไหมฮะ
นกตัวถ้าชอบก็ซื้อนะครับพี่หมอแต่ว่า
ซื้อเขาอยากรู้ไงเขาทำไมนกตัวนี้ตัวละหมื่นเศรษฐีก็เลยซื้อนกตัวนี้กลับมาที่บ้านนะ
ใช่ใช่ ครับ
พอเขาซื้อกลับมาที่บ้านเสร็จใช่ไหมฮะเขาก็มานั่งมองนกตัวละหมื่นนะปรากฏว่านกตัวละหมื่นนะฮะสุดยอดมากๆเลยฮะเขาพูดอะไรรู้ไหมฮะเขาพูด 4Y ฮะไอ้นกตัวนี้พูด 4Y ได้ฮะ Y Network นะฮะ Y The Star Richie Y I Joy นะฮะ Y System ไอ้นกตัวนี้พูดได้หมดเลย อันนี้คือนกตัวละหมื่นเศรษฐีก็โอ้โหนกตัวนี้เข้าท่าเว้ยเดี๋ยวเราต้องเอานกตัวนี้เนี่ย มาชวนผู้คนมาฟังนกตัวนี้พูดนะ 4Y ปรากฏว่าก็ happy นะเศรษฐีคนนี้ happy มากนะพออีกวันหนึ่งมาเขาก็เดินเข้าไปตลาดไปร้านนกอีกตัวหนึ่งไปร้านนกที่เดิมเนี่ยร้านขายนกอ่ะเฮ้ยเขาไปเจอนกตัวละหมื่นเขาบอกว่าไอ้นกตัวนี้ตัวละหมื่น ไอ้นกตัวละตัวไอ้นกตัวละแสนพูดผิดไอ้นกตัวละหมื่นเนี่ยเขาพูดสี่วายได้ไอ้นกตัวละแสนนะอัปเดียคิดว่าจะเป็นยังไงฮะเศรษฐีก็เลยซื้อนกตัวละแสนกลับบ้านมาเลยนะ ปรากฏว่าพอซื้อกลับบ้านมาปุ๊บไอ้นกตัวละแสนเป็นยังไงรู้ไหมฮะ นกตัวละแสนเนี่ยโอ้โหเขาพูดสี่วายได้ไม่พอนะฮะ เขา training ได้ด้วย
นั่น
เขาสอนแนวคิดเขาสอนวิธีการอะไรให้หมดเลยฮะเขาสอนระบบ3 4 5ด้วยนกตัวละแสนอะ เอาเดียสุดยอดไหมล่ะ
ครับผม
สุดยอดจริงๆนะครับโอ้เศรษฐีก็บอกโอ้โหอย่างนี้มีนก2ตัวนี่สุดยอดเลยสุดยอดจริงๆเลยนะครับโอเค ทีนี้ อยู่มาอีกสัก 3-4 อาทิตย์นะ3-4 อาทิตย์เลยนะฮะก็เศรษฐีก็เข้าไป ในตลาดแล้วก็ไปเจอร้านนกอีกตัวโอ้โหคราวนี้ ไปเจอนกตัวละล้าน เศรษฐีทันทีเลยฮะโอ้โหนกตัวละหมื่นพูดสี่วายได้นกตัวละแสนพูดอบรมได้ คราวนี้ซื้อนกตัวละล้านมาเลยครับเอีย
ครับผม
โอ้โหพอเอานกตัวละล้านกลับมาที่บ้านนะฮะ ปรากฏว่าไอ้นกตัวละล้านนะ กลับมาที่บ้านเงียบเลยฮะ ไม่พูดอะไรเลยฮะ ก็เลี้ยงไปอีกวันหนึ่งก็ยังไม่พูดอะไรฮะเศรษฐีก็งงทำไมมันนกตัวละล้านมันเงียบๆอย่างนี้เนาะ พอเอามาอยู่ได้ 2-3 วันนะเศรษฐีก็พยายามจะถามว่านกตัวละล้าน ทำไมท่านน่ะ ผมซื้อตัวละแสนมาตัวละหมื่นมาโอ้เขาสุดยอดเลยไอ้นกตัวละล้านท่านทำไมถึงไม่พูดอะไรเลยไม่อะไรให้ผมฟังเลยท่านมีเคล็ดลับอะไร ไอ้นกตัวละล้านนะก็ปริปากเลยนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะโอ้โห ท่านเศรษฐีท่านไม่รู้เหรอ วันนี้นะธุรกิจเดอะสตาร์ที่ดีมากๆสินค้าดีมากๆแผนธุรกิจดีมากๆเจ้าของดีมากๆนะฮะแล้ววันนี้เขามีประชุมซูมนะตอนเช้ากับตอนเย็น นะถ้าเศรษฐีอยากได้เดือนละ10 ล้านเศรษฐีเข้าไปฟัง นะ แล้วหลังจากนั้นอ้าวทำไมพูดได้แค่นี้นะอ๋อไอ้นี่เป็นวิชาโปรโมท เป็นวิชาสุดยอดเป็นวิชาชวนคน แล้วเผอิญว่าผมอ่ะชวนคนมา100 คน ผมชวนมา100 คน ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้ข้างซ้ายผมอ่ะเป็นนกตัวละหมื่นข้างขวาผมแบบเป็นนกตัวละแสนแล้ววันนี้ผมก็เลยกลายเป็นนกตัวละล้าน โอเคครับสวัสดีครับผม
โอเคครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณนิทานดีๆ จากพี่หมอนะ ผมก็เพิ่งได้ฟังครั้งแรกนะ นกตัวละล้านนะครับ เป็นนักโปรโมทนะครับนะครับ ทุกท่านครับ ขอหัวใจรัวๆให้กับนะครับ พี่หมอนะครับนายแพทย์บุญยฤทธิ์นะครับ สุวิชัยนะครับSapphire Star Q1 นะครับ เอาแบบรัวๆเลยนะครับ หัวไฟลูกไฟนะครับ เยอะๆเลยนะครับนะครับ ตื่นเต้นไปด้วยนะ นกตัวละล้านนะครับ พี่หมอนะครับ